สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ในช่องคุยกันเรื่องดวงชะตาคลิปนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังเรื่องกรรมของพระโมคคัลลานะครับ พระโมคคัลลาคือใครเอ่ย พระโมคคัลลาก็คือพระอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทุกท่านเคยไปวัดแล้วเราสังเกตดูไหมว่าที่หน้าพระประธานนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ เรียกว่าพระประธาน แล้วก็จะมีพระสาวกที่นั่งพนมมือซ้ายขวา ซ้ายและขวาของพระพุทธเจ้าของพระประธานนะครับ เบื้องขวาก็คือพระสารีบุตร เรียกได้ว่าเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศด้วยปัญญา ด้านซ้ายเป็นพระโมคคัลลานะหรือพระโมคคัลลา เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เลิศด้วยฤทธิเดชนะครับ ในพุทธประวัตินะ พระโมคคัลลานี่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ เป็นผู้ที่มีฤทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องในคุณธรรมอันเลิศข้อนี้ของพระโมคคัลลาว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นพระสาวก ผู้มีผู้เลิศผู้เอกด้วย เรียกว่าเป็นผู้เลิศด้วยพละกำลัง เป็นผู้เลิศด้วยฤทธิเดช ฤทธิเดชต่างๆ เหาะเหินเดินอากาศได้ ไม่มีใครเทียบเทียมพระโมคคัลลาได้นะครับทุกท่านนะ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ท่านฟังเรื่องของกรรมของพระโมคคัลลานะครับ แม้กระทั่งพระโมคคัลลาผู้ได้รับการยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศยิ่งกว่าภิกษุรอบใดที่มีอภิญญาเรื่องฤทธิเดชเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับ กระดูกหักกระดูกแตก พระโมคคัลลาก็จะมีคาถาเป่ากระดูก ประสานกระดูกให้กลับมา ในตำราท่านใดที่เป็นหมอยา หมอยาโบราณ คนเฒ่าคนแก่เขาก็จะมีบท ในหนังสือสวดมนต์ปัจจุบันนี้ก็มีนะครับ ก็จะมีเขียนว่า คาถาพระโมคคัลลาเป่ากระดูกหรือจอดกระดูกอะไรประมาณนี้ ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าจอดกระดูก เป่าเชื่อมกระดูกนี่นะครับ แล้วทำไมเลิศด้วยฤทธิเดช คุณจะมากด้วยฤทธิเดชอะไรก็ตามแต่ แม้กระทั่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทุกท่านนะ พระองค์ยังต้องทรงรับกรรมทุกอย่างที่เคยกระทำไว้ ทั้งดีและไม่ดี ในส่วนเรื่องนี้ผมจะพูดถึงกรรมที่ไม่ดีที่เคยทำนะครับ ในปัจจุบันเราจะไปลงอักขระยันต์ต่างๆ มีของดีของขลังขมังเวทใดๆต่างๆ ก็ถือว่าเป็นฤทธิ์ของอักขระเลขยันต์ในการคุ้มครองคุ้มกัน แต่ในเมื่อกรรมที่เราต้องใช้ กรรมเมื่อกรรมมาถึงใครก็เลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็เลี่ยงไม่ได้ พระอัครสาวกก็เลี่ยงไม่ได้ ผู้ที่เลิศด้วยฤทธิเดชอย่างพระโมคคัลลาท่านก็เลี่ยงไม่ได้ หนีกรรมไม่ได้ทุกคน กฎแห่งกรรมเป็นเรียกว่าเป็นกฎที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงเสมอ เราจะรู้หรือไม่รู้ เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ทุกคนต้องได้รับ ลองนึกย้อนมาที่ตัวเราดูนะครับว่าที่เราเป็นอยู่ เดือดร้อนอยู่ ติดหนี้ มีภาระต่างๆ เพราะกรรมอะไรบางอย่างที่เราทำมาไหม ส่งผลมาให้เราเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างย่อมเกิดแต่กรรมทั้งนั้นนะครับ นอกจากกรรมปัจจุบันที่เราทำก็มีกรรมเก่าเราเรียกว่ากรรมพันธุ กรรมเผ่าพันธุ์กรรมทายาทเรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นผู้ติดตาม เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จักทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป พระโมคคัลลาในวาระสุดท้ายที่จะเรียกว่าเข้าสมาธิจิตเข้าถึงนิพพานจะนิพพานแล้วก็คือจะสิ้นอายุขัยจะเข้าสมาธินั่งสมาธิแล้วก็เรียกว่าหมดกายสังขารแล้วณถ้ำแห่งหนึ่ง ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ พระโมคคัลลาก็จะตรัสรู้แล้วก็จะเข้าสู่ภาวะนิพพานก่อนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นั่งอยู่ในถ้ำวันหนึ่งก็นั่งไปแล้วพระโมคคัลลาก็นั่งในสมาธิจิตก็เห็นว่ามีกองโจรกลุ่มโจรกำลังจะบุกเข้ามาในถ้ำนี้ กองโจรนี้ก็คิดว่ามีฝ่ายตรงข้ามมาแอบซ่อนอยู่ในถ้ำซึ่งมีแค่พระโมคคัลลาแค่รูปเดียว โจรบุกเข้ามาพระโมคคัลลาก็รู้ตัวแล้วว่าจะมีโจรบุกเข้ามา 30-40 กำลังพลนะเข้ามาแล้วนะ พระโมคคัลลาก็ทำสมาธิ ก็เหาะออกไปหายออกไปบนอากาศ โจรเข้ามาครั้งที่หนึ่งก็เหาะออกไปปุ๊บโจรเข้ามาครั้งที่สองก็เหาะหนีออกไป แล้วพอครั้งที่สามพระโมคคัลลานะทุกท่านนะ ก็เลยนั่งพิจารณาอย่างถ่องแท้ว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องมาตามฆ่ารันฟันแทงเรา เราทำกรรมอะไรไว้ ชาตินี้เราก็เป็นลูกศิษย์เรียกว่าศิษย์เอกของพระพุทธเจ้าเลยนะ เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเลยนะ เลิศด้วยฤทธิ์เดชเลยนะเธอจะมาฆ่าฉันทำไมเนี่ย พอนั่งดูก็เห็นภพชาติตัวเองขึ้นมา การนั่งดูทางจิตก็เหมือน อย่างทุกท่านลองนึกตามผมนะว่า ท่านเคยดูทีวีดูหนังมาแล้วเราก็นึกเห็นเรื่องราวต่างๆขึ้นมาในจิตเราก็เป็นเรื่องก็เป็นภาพแบบนั้นขึ้นมาเลยถ้าไทยฝึกสมาธิได้ถึงจุดจุดหนึ่งก็จะสามารถรู้อดีตรู้อนาคตรู้ภพชาติตัวเองได้หมด แม้กระทั่งรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น3ตัวตรงอะไรก็ได้นะครับก็เรียกว่าอยู่ที่สมาธิทั้งนั้นเลยนะ พอพระโมคคัลลา ท่านนั่งสมาธิท่านก็เห็นว่าในชาติชาติหนึ่งที่ท่านเกิดมา แล้วก็มีพ่อแม่เป็นคนแก่เรียกว่าคนแก่แล้วมีลูกตายายคู่นี้ ตาบอดด้วยอายุมากด้วยแก่ด้วยความแก่นี่ประมาณเท่าไหร่ในพระไตรปิฎกไม่ได้บอกไว้แต่ว่าก็คือคนแก่มีลูกแล้วมีลูกชายคนเดียวคือพระโมคคัลลาในชาติชาตินั้น พ่อแม่สัก60ละกันแล้วลูกชายเพิ่ง17 18พอถึงวัยอันควรที่จะมีคู่ก็ไปรักชอบกับหญิงชาวบ้านหญิงสาวในหมู่บ้านใกล้เคียงกันแล้วก็ชอบคอกันก็พามาที่บ้าน หญิงสาวก็ไม่ชอบพ่อแม่ของชายหนุ่มรูปนี้เลย อะไรพ่อแม่แก่ก็แก่ตาบอดด้วยถ้าเราแต่งงานมาเป็นลูกสะใภ้ต้องเป็นภาระแน่ๆต้องเป็นภาระเราแน่ๆพอรู้ว่าพระโมคคัลลาที่เป็นชายหนุ่มในชาติชาตินั้นนะครับทุกท่านนะแล้วก็รักชอบตัวเองมากหญิงสาวนางนี้ก็บอกว่า นี่เธอถ้าเธอชอบ ฉันนะ ให้เธอเอาพ่อแม่เธอไปทิ้งระหว่างเธอจะเลือกพ่อแม่เธอหรือจะเลือกฉัน ฉันคือหนูก็คือคนรักคนนี้แหละ ถ้าเธอเลือก ฉัน ต้องไม่มีพ่อแม่เธอ นี่คือเงื่อนไขของความรักหนุ่มสาวด้วยความที่รักชอบหญิงสาวนางนี้มากเลยว่าอ้าวได้ แล้วนะแล้วหญิงสาวคนนี้ก็บอกว่าถ้าพี่นะถ้าเธอนะสมมติว่าเป็นเล็กพี่แล้วกัน ถ้าพี่เลือกหนูนะหนูก็จะได้ดูแลพี่ไปอีกนานแสนนานเลยหนูอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับพี่ แต่ถ้าพี่เลือกพ่อแม่พี่นะพี่จะไม่มีหนูนะหนูจะไม่อยู่ด้วยนะพ่อแม่พี่ตาบอดด้วยเป็นภาระด้วยอีกไม่กี่ปีก็ต้องตาย อ่ะก็จริงของเขานะทีนี้นะชายหนุ่มก็เลยอ้าวก็จริงของหนูนะก็จริงของเธอนะ ก็เลยออกอุบายกันในวันหนึ่ง ช่วงเย็นมา เอาพ่อแม่บอกพ่อแม่จะพาไปเที่ยวป่านะ เอาพ่อแม่ขึ้นรถเข็น พ่อก็นั่งรถเข็นไป ลูกชายก็เข็นรถไปปุ๊บก็เตรียมไม้เตรียมตะบองเตรียมเหล็กเตรียมอะไรไปด้วย พอไปถึงกลางป่ามืดค่ำและมองไม่เห็น ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าถึงแล้วก็คงจะไม่มีใครเห็นละชายหนุ่มคนนี้มาคนเดียว ให้น้องหญิงเขารออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับทุกท่าน พอด้วยความคิดของ ความรักจะว่าความรักก็ไม่ใช่ ความรักตาบอดแต่ก่อนเลี้ยงพ่อแม่มาพ่อแม่ตาบอดเลี้ยงมาด้วยความเป็นลูกกตัญญูนะ พอเกิดความรักที่จะเป็นความรักส่วนตัวขึ้นมา มีความรักที่มากกว่าความรักก็คือความหลงมามืดมาปิดบังดวงจิตดวงใจ ก็เลยเอาพ่อแม่มาทิ้งที่ป่าในขณะที่เข็นรถมาพ่อแม่นั่งมาก็เอาไม้กระบองตีเคาะคองระฆังโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งแล้วก็ร้องดังๆว่าโจรป่ามาโจรป่ามาโจรป่าบุกมา พอโจรป่าบุกมาก็เอาไม้ที่เตรียมมานี่ครับทุกท่านทุกคันไอ ไม้ที่เตรียมมานี่นะครับฟาดตีพ่อแม่โป้งเป้งโป้งเป้งตีตีตีทุบตีพ่อแม่ ตีเหมือนว่าโจรป่าบุกมาทำร้ายมันเขาจะมาปล้นของ รู้ไหมครับทุกท่านอะไรเกิดขึ้น พ่อแม่ถูกฟาดปั้วที่หัวแตกแม่ตาบอดก็ถูกฟาดปั้วเปี้ยปั้วเปี้ย เจ็บร้องโอดโอยคำแรกที่ร้องมารู้ไหมครับว่าพ่อแม่ร้องพูดขึ้นมาว่าอย่างไร หนีไปนะลูกนะหนีไปรีบหนีไปปล่อยให้โจรป่ามันตีพ่อตีแม่นี่แหละ พ่อแม่แก่เฒ่าแล้วก็ให้มันตีให้ตายตรงนี้แหละลูกหนีไปลูกยังหนุ่ม เห็นไหมครับทุกท่าน ความรักของพ่อของแม่นะครับ ขนาดมองไม่เห็นนะ ตาบอดๆนี่นะ ลูกตัวเองแท้ๆปลอมตัวเป็นโจรป่านะ แล้วฟาดตีลงที่พ่อที่แม่น่ะความรักของพ่อของแม่น่ะยิ่งใหญ่แค่ไหน จะตายอยู่แล้วถูกทุบถูกตีจะตายอยู่แล้วนะ ก็ยังร้องบอกลูกรีบหนีไปรีบหนีไป ใครที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ ก็อาจจะไม่รู้แต่บางท่านไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่ก็สามารถรับรู้ด้วยสามัญสำนึกของความ เป็นมนุษย์ได้ว่าพ่อแม่ย่อมรักลูกมากน้อยแค่ไหน พอได้ยินเสียงพ่อร้องขึ้นว่าหนีไปลูกหนีหนีไปโจรป่าให้มันตีพ่อแม่ให้ตายตรงนี้แหละ ตำตืดขึ้นมาที่ดวงใจดวงจิตของชายหนุ่มรูปนั้น ขนาดจะตายเรามากะตีพ่อแม่ให้ตายแล้วจะได้กลับไปหาน้องหญิงคนรักของเรา แต่พ่อแม่เขาเป็นห่วงเรา ฉุกคิดขึ้นได้นะครับทุกท่านนะ ทิ้งไม้ทิ้งเหล็กกระบี่กระบองลงกับพื้นแล้วก็โผมากอดพ่อกอดแม่ แล้วก็กอดพ่อกอดแม่แล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะพ่อไม่เป็นไรนะแม่ โจรป่ามันหนีไปแล้ว ฉันไล่มันไปแล้ว ร้องไห้ออกมา กอดพ่อกอดแม่พ่อแม่นี่ เลือดไหลลงมาอาบ คนแก่ๆนะครับ ตาบอดด้วยนะทุกท่านนะ ด้วยความที่รักพ่อรักแม่แล้วก็มีสำนึกจิตสำนึกที่ดีขึ้นมาก็เลย เข็นรถกลับไป เข็นเอาพ่อเอาแม่ไปก็เอาไปรักษา พอหญิงสาวมองเห็นก็ว่าเอาทำไมเธอเอาพ่อแม่กลับมา เขาก็เลยเลิกกันไป ชายหนุ่มคนนี้ก็เลยเลี้ยงดูพ่อแม่มารักษามาได้สักระยะหนึ่งพ่อแม่ก็ตาย ในพระไตรปิฎกกล่าวว่ารู้ไหมครับ ในภพชาตินั้นชายหนุ่มก็ทำคุณงามความดีเพื่อทดแทน คุณพ่อคุณแม่นะ เมื่อเขาตายไปเนี่ยตกนรกอยู่500ภพ500ชาติเลยนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ซึ่งผมจำตัวเลขนี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่นานแสนนาน ทำด้วยความสำนึกแล้วก็บำเพ็ญมาจนแก่เฒ่าตายแล้วก็ต้องไปใช้เวรใช้กรรม วกกลับมาที่ชาติที่เกิดมาเป็นพระโมคคัลลาบุญกุศลเก่านำพามาให้ได้เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าได้ให้พระพุทธเจ้าท่านโปรดให้นะ โปรดแล้วถึงได้เป็นพระสาวกผู้เลิศด้วยฤทธิเดช พอจะเข้านิพพานพอจะทำสมาธิเข้านิพพานละสังขารไม่มาเกิดไม่มาตายอีกแล้ว พอนั่งเห็นว่ากรรมที่เราเคยทำมาตั้งแต่นานแสนนาน อาจจะกี่กัปกี่กัลป์ผมไม่รู้นะ แต่นานแสนนานก็ยังต้องมาใช้ท่านพอท่านได้พระโมคคัลลานั่งแล้วเห็นว่ามันเป็นกรรมตัวนี้นะ ท่านก็เลย อธิษฐานจิต ฉันจะใช้เวรใช้กรรมข้าพเจ้าใช้เวรใช้กรรม ดวงจิตก็อยู่ในร่างกายนี่แหละ โจรป่าบุกมารอบที่สามไม่หนีออกไปเขาก็ทุบตี ทุบตีให้ตาย ในพระไตรปิฎกเล่าว่าเขียนไว้ว่าพระโมคคัลลาถูกโจรป่าทุบตีจนกระดูกละเอียดเป็นผุยผงยิ่งกว่าเมล็ดข้าวสารในกระสอบอีกนะครับ ขนาดพระโมคคัลลามากด้วยฤทธิเดชนะครับ เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ยังต้องได้รับกรรมในวินาทีสุดท้ายที่จะเข้านิพพาน แล้วเราเป็นอะไร เราไม่มีฤทธิเดช เราทำกรรมดีมากเท่าไหร่ เราทำกรรมชั่วมามากเท่าไหร่ ภพนี้ยังจำไม่ได้เลย แล้วภพที่แล้วล่ะ ทุกคนมีภพมีชาติหมดนะครับ ผมอยากมานำเล่ามานำเสนอก่อนที่มาเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็เกิดเป็นพระเวสสันดรนะ เราอยู่กับโลกแต่เราอย่ามาหลงโลก เงินทองก็หาไปแต่อย่าเบียดเบียนอย่าคดโกง ถ้ากรรมมันเกิดขึ้นแล้วนี่ เราก็มาทุกข์ร้องห่มร้องไห้ว่าทำไมเราต้องทุกข์จังเลย เราเป็นหนี้เป็นสินทำไมเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสอนให้สร้างบุญไว้เยอะๆ เราไม่รู้ว่าเราทำเวรทำกรรมอะไรไว้มาก น้อยเท่าไหร่ เผื่อบุญนี้จะได้กระจายไปสิ่งต่างๆ บางท่านบอกว่าทำบุญมาตลอด สวดมนต์ไหว้พระมาตลอด แต่ทำไมยังไม่ถูกหวย บุญท่านอาจจะไปส่งให้กับสิ่งต่างๆก่อนก็ได้ เหมือนตัวเราเป็นแก้วน้ำที่มีรูรั่วนะครับ บุญก็ไปอุดรูรั่วต่างๆ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ท่านก็มีสุขภาพดีแข็งแรงก็ถือว่าท่านมีโชคแล้ว ส่วนโชคลาภถูกหวยก็เป็นอีกเรื่องนึงก็ว่ากันไป หลังจากที่โจรป่าออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกท่านนะพระโมคคัลลาก็ได้อธิษฐานจิต แล้วก็ประสานกระดูกกลับมาเป็นเนื้ออาการ32เหมือนเดิม แล้วก็นั่งพิจารณาว่าเรายังติดค้างภารกิจอันใดอีกไหม พระองค์ก็ได้พระโมคคัลลาก็ได้นึกถึงว่ายังมีอีกภารกิจหนึ่งที่พระโมคคัลลาจะต้องทำก่อนเข้านิพพานก็คือการไปกราบทูลลาพระอาจารย์ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง เมื่อนึกได้อธิษฐานประสานกระดูกเรียบร้อย พระโมคคัลลาก็เหาะวับไป ต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็กราบสาธุลงก็กราบกราบกราบพอกราบ3ครั้งเสร็จพระพุทธเจ้าก็บอกว่า พระโมคคัลลา ท่านได้ทำกิจของท่าน ด้วยความสมบูรณ์เต็มเปี่ยมแล้วนะ ท่านหมดสิ้นซึ่งอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านไปเข้านิพพานตามที่ท่านปรารถนาถึงเวลาที่ท่านจะไม่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นพระโมคคัลลาก็ได้รับพรจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหาะไปที่ถ้ำแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ ตายในถ้ำนั้นนะครับไม่ได้มาเกิดอีก กายตายทุกคนตายหมดแต่ดวงจิตไม่ตายถ้าเรายังไม่ได้นิพพานทุกคนถ้ายังไม่ได้หลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดจิตดวงเดิมนี่แหละก็จะกลับมาก่อภพก่อชาติอีก ผมนำมาเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพุทธประวัติก็จริงแต่ผมก็เป็นคนที่เชื่อง่ายนะครับผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แล้วเราก็ให้เรากลัว กรรมที่เราทำไป ให้กลัวเรื่องเวรเรื่องกรรมหลวงปู่มั่นท่านเทศสอนว่า ถ้ามนุษย์คนเราทุกคนเนี่ยมองเห็นกรรมต่างๆมองเห็นกรรมชั่วต่างๆเหมือนที่เรามองเห็นรูปภาพต่างๆเนี่ยด้วยตาเปล่าเราเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราทำกรรมชั่วแล้วเราต้องไปตกทุกข์ได้ยากต้องเสวยวิบากกรรมในข้างล่างเท่าไหร่ต้องเจออะไรบ้างนี่ทุกคนจะกลัวกรรมและไม่กล้าทำกรรมนั้น แต่ก็เพราะว่าเราไม่เห็นกรรมเรามองไม่เห็น สิ่งที่เป็นกระแสโลกก็ยั่วยวนจิตใจทำให้เรามืดมิดไป ผมตั้งใจทำคลิปมาผมเล่าไม่เก่งนะครับ แต่ผมอยากนำเสนอว่าบุญกรรมมีจริงนะ ผมได้นั่งทำหน้าที่เรียกว่าเป็นหมอดูหมอผีมานี่ตั้งแต่เป็นพระตั้งแต่มาเป็นโยมอีกเป็น10 20 30 ปีนี่ผมก็จะแนะนำว่า กรรมมีจริงนะแล้วโลกที่เกิดขึ้นบางโลกก็เป็นโลกกรรมนะ มันเป็นอย่างนี้ การดูดวงก็ดีเหมือนกันนะครับเหมือนเป็นอุบายให้คนที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปแวะเข้ามาหาเราเพื่อให้เราได้แนะนำชี้แนะ บุญและบาปใดๆใจถึงก่อนเจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือกรรมนะแต่ถ้าตั้งขึ้นมาเพื่อเจตนาจะบ่ายเบี่ยงให้คนหลงทิศหลงแดนเราก็จะหลงทิศหลงแดน ถ้าเราชี้แนะทางที่ถูกต้องเดินตรงอย่างนี้นะ เวลาเราอยากได้อะไรเราก็จะได้เดินตรงไปในสิ่งนั้นไม่อ้อมค้อม ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกในช่องคุยกันเรื่องพยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับถ้าท่านชอบคลิป คำทำนายเรื่องเล่าหรือลักษณะแบบนี้มีข้อคิดมีข้อธรรมะ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ได้นะครับท่านใดที่รับชมรับฟังมาตลอดเป็นกำลังใจที่ดีมากเป็นพลังใจดีๆที่ดีสุดยอดยอดเยี่ยมสำหรับผมเลยนะครับในการทำคลิปอยากนำเสนอประสบการณ์ต่างๆที่ผมเจอมามันเป็นเรื่องที่นอกเหตุเหนือผลหลายๆอย่าง ถ้าผมมีเวลาผมจะนำเสนอนำมาเล่านะครับเล่าไม่เก่งนะครับมือใหม่สมัครเล่นนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมทำความดีกันนะครับสำหรับผม สวัสดีครับ